เดี๋ยวเอา กะเพราที่เหลือใช้แล้ว ไปชำ เราก็ตัดอันนี้ ตัดแต่ง ยอดตัดแต่งใบ นะ ตัดแต่งยอดตัดแต่งใบ เพื่อให้สะดวกใช้ ให้เขาแตกยอดใหม่ไง ยอดใบเนี้ยเราตัดออกเพื่อให้เขาแตกใหม่ โอเคนะ เพราะว่ามันมี ยอดแตกใหม่อยู่ตามข้อนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็ตัด ใบเก่าออกก็ตัดนี่เลยชับนี่เลย เหลือ ใบเล็กๆติดไว้ ตัดให้ดูอีกสักยอดหนึ่งพอ ตัดให้หมด ตัดไปเลย ตัดไปเลย ตัดแต่งกิ่งปักกิ่งกะเพราตัดใบกะเพราออกแล้วนะตัดยอดออกแล้ว เหลือแต่ยอดเล็กๆบางยอดซึ่งมันเป็นกิ่งแก่ด้วยเดี๋ยวเราไปชำเลย เพราะว่ากะเพราจะใช้มาก ชำไว้เยอะๆ ไปกันเลยเราก็จะเอากิ่งกะเพราเนี่ยแช่น้ำ ให้ชุ่มชื้นก่อน เพื่อเรียกราก น้ำในขวดเนี่ยมันจะมี สารอาหารที่เราเทจาก เครื่องดื่มชูกำลัง แช่ให้ชุ่มชื้นก่อน แช่ฝากด้วยกันในเนี้ย ฝนมาเต็มฟ้าเลยนู่นน่ะ ฝากเอาไว้ รากงอกเต็มไปหมดแล้วน่ะ เดี๋ยวว่างๆวันสองวันนี้ค่อยเอาลงกระบะ ลงกระป๋องลงขวด เพาะชำที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆเติมลงไป ใจเย็นๆนะ ค่อยๆจัดใจเย็นๆ โอเค ให้มันสดชื่น เรียกรากก่อน เหมือนรุ่นพี่ๆเนี่ย รากเต็มหมดละ อีกสัก2 วันแล้วกัน2 วัน 3 วันเราก็จะได้เอาลงแก้วเนาะ ตัวเร็วๆนะ จะชำกะเพราปลูกกะเพราไว้เยอะๆ เพราะว่าลูกชอบกินผัดกะเพราแล้วก็แกง ประเภทแกงป่าแกงสมุนไพรกินกะเพราจะหอมแรงดี